ทุกวันทูเดเวอร์เทคกิ้งเอดีเทลลูค์แอดเดอร์2025พ orsche คาเยนคูเป้แอนด์เลต์มิเทลยูฟรีสโอนส์น็อตจากเอฟฟัลเซลิฟอีกเซอรีส์อีวิวชันออฟว่าส์ออร์เรดีบีนเอท็อปเทียเพอร์ฟอร์แมนซ์เอสยูวีพ orsche แฮสกอนออลอินวิดอัปเดตข้ามเดอะบอร์ดฟรอมชาร์เปอร์ดีไซน์คิวทูมอลเทคอินไซส์แอนด์ซัมเซอร์ไพรซิงอัปเกรดอันเดอร์เดอะฮูดสโวลิสจัมส์สเตรทอินทรูอิดวิชวลลีเดอร์2025คาเยนคูเป้คี สปอร์ตี the the per, back, ้โปรไฟล์วีลคอมทูเอ็กซ์เพ็กบัตเตอร์เช่แฮร์ปรีไฟต์อีเวนต์เฟิร์สเตอร์เดอะฟรอนต์เอ็นน่าลุกมอร์แอคทีฟสีแต่งทูเอเรดิไซบัมเปอร์แอนด์สเลิมเมอร์เลดแมทริกเฮดไลท์แดทคอมสแตนดาร์ดอะครอสเดอะไลอัพเดอะฮูดสไลร์อะคริสเซอร์กิฟฟิ้งเดอะฟรอนต์ฟาสเซียเอมอร์สพอลเทสมัสกูล่าลุกเอราว์เดอะแบ็กยูโน้ติสเอนิวเลดไลท์สคริปแดทรันเดอะฟูลวิดออฟเดอะเทลเกตไฮวิดเอเรเวอร์บัมเปอร์แอนด์เอมอร์โปรน์นูฟสปอยเลอร์อีก บัตโตสทีว really like ีแอดอัปเดตเอมัชมอลโมเดอร์โค hesive ดีไซน์อิตสตีลอเนสตากาเบลีเอคาเยนจัสมอลเดียวอินนาวสเตปปิ้งอินไซด์ปอร์เช่แฮร์ริเออร์ลีไรส์เดอะบาร์เดอะอินเทอร์เนียร์ฟีลไลท์เอเฟเฟคต์ฟิลชันออฟลักชั่รรี่แอนด์คัตติ้งเอเทกเดอะมอสต์โนทิซิเบิลแทนอีสเดอะอินโทรดักชันออฟเอ็นยูสิบสองจุดหกอินเคิร์ฟดิจิทัลอินสตรูเมนต์คลัสเตอร์วิชลูคลีนแอนด์ฟุตูริสติก Right next to it is a 12.3 Incentral touchscreen running Porsche latest infotainment software, it's fast, intuitive, and now support native app like Spotify and Apple Music without needing your phone. and for the first time, t h e แอนด์ออ10.9 i n p a ปาร์เซนเตอร์ดิ that can stream video content or assist with navigation input, which is a really cool touch. everything feel s premium to the touch, soft leather surface, real aluminum a c c e n t and even the button and not feel solid. Porsche's attention to detail really shine here. Seating is as comfortable as it is supportive. The standard support seat offers great bolstering without being too firm, and you've got plenty of adjustability. The coupe design doesn't hurt rear seat space as much as you think it does. Adults can still sit comfortably back there, and the s roof roofline doesn't compromise headroom too badly. The cargo area is still pretty generous too, m o d e a n enough for w e e k e n d bag or a grocery haul. Alright, now let's talk performance because this is where the Cayenne Coupe really separates itself from the pack. For 2025, Porsche has updated its engine lineup and sharpened driving d y n a m i c The base model gets a turbocharged 3.0-liter V6 that puts out 348 horsepower and torque, and i m p r o v e n t over last year's number. It's quick. วิด A ศูนย์ถึงหกสิบทามออฟจั๊กโฟเวอร์ห้าเซกันและอิสมอดแดนอินอัพสำหรับเดลี่ดริฟท์วิ่งออฟสปิริตต์เฟรนด์ออฟเดอะไฮเวย์สเต็ปอัพทูเดอะคายเอนส์คูเป้และยูรุกิ้งแอดเอทวินเทอร์โบชาร์กสี่จุดศูนย์ลิตร V แปดพัชชิมสี่ร้อยหกสิบแปดทอส์พาวเวอร์ดิสวันยี่สิบหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงในราวสี่จุดสี่เซกันและซาลออฟส์หลุดลี่กรอเรียสดูอิงอิทเ The r i g h t is incredibly composed too, especially if you opt for the adaptive air suspension. It a b s o r bump s b with o u t ever feeling floaty, and when you switch to sport mode, it h u n k e r down and f e e l like a much smaller, more nimble vehicle. There's also the e-hybrid version, which combines the V6 with an electric motor to produce a combined 463 horsepower. It offers some all-electric range for short commutes. และมันเซอร์ไพรส์ซิงลี่ควิกออฟเดอะไลน์แต่งทูดัดอินสแตนอิเล็กทริกท็อปมันเป็นเกรดมิดเดิลกราวด์ถ้าคุณต้องการประสิทธิภาพแบบไม่ถึงเอฟฟิเชนซี่หนึ่งในสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับการขับขี่เอเคียนคูเป้คือรู้ว่ามันจะจัดการอย่างไรคุณลืมไปว่าคุณอยู่ในเอสยูวีมันโค้งแฟลทคลิปฮาร์ดและสตีริงเป็นแบบแม่นยำพร้อมข้อเสนอตอบสนองไม่ว่าคุณกำลังขับรถบนถนนหรือขับขี่บนทางหลวงเอเคียนคูเป้ให้ความรู้สึกที่มั่นใจ วินอิดคัมทูพรายซิงเดอร์2025คายเยนคูเป้ดัซแอนด์คัมชีฟบัสเดนอาเกนยูเกตติ้งเอรถออฟคาร์เดอร์เบดคูเป้สตาร์ทแอตเทอร์ราล์84,000ดอลลาร์ไวเดอร์เอสโมเดลจัมพ์ทูโรลี่13,000ดอลลาร์เดอร์อีไฮบริดสตาร์ทแอตเทอร์ราล์97,000ดอลลาร์แอนด์อีฟยูโกฟอร์เดอร์เทอร์โบจีทีเวลคัคในเดอร์200,000ดอลลาร์เรนบัสยูเกตติ้งซูเปอร์การ์เพอร์ฟอร์แมนซ์อิงแอนด์เอสยูวีบอดดี้ออ Porsche option list can add up quickly. Wonderful center display, touch extra, air suspension, also extra, but touch the Porsche way. It's all about customization. So, i s the 2025 Porsche Cayenne Coupe worth it. If you're looking for an SUV that delivers luxury, cutting-edge tech, and sport car performance in one sleek package, it's hard to beat. Porsche didn't reinvent the Cayenne Coupe. t h e รี่ l ฟอ i ส i น t อล a ดอ h ไร h ว w ร t w h e ท h e ์อิสเ t อ r daily commute or อเ e เว e n d c ย r y o t r u s t u v s SUV v e r i v e r x p e r i e n c e ็กเ t t ีย t ทัสฮ t ร์ let me know what you think of the new Cayenne Coupe in the comments Would you choose it over something like a BMW X6 or a Range Rover Sport? And don't forget to like.